สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับในช่องลูกชายหล่าบอนสีนะครับ วันนี้ผมมีบอนสีราคาเบาๆมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านจงติดตามลูกชายหล่าบอนสีด้วยนะครับ ค่าจัดส่งนะครับวันนี้นะครับเหมาๆนะครับ50 บาทนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรมาที่เบอร์ 0869292597 นะครับ 0869292597 นะครับ เรามาชมต้นแรกกันเลยนะครับ ต้นนี้มีชื่อว่าเล็บมังกรนะครับ เล็บมังกรนะครับ ผมขออยู่ที่130 บาทนะครับ130 บาทนะครับ วันเสาร์นะครับ วันเสาร์นะครับ149 บาทนะครับ วันเสาร์นะครับ149 บาทนะครับ พรหมพิมานนะครับ เป็นกระถางใหญ่นะครับ กระถาง6 นิ้วนะครับ มี2ต้นคู่นะครับ พรหมพิมานนะครับ130 บาทนะครับ130 บาทนะครับ พรหมพิมานนะครับ เขื่อนป่าสักนะครับ ผมขออยู่ที่49 บาทนะครับ เขื่อนป่าสักนะครับ ขออยู่ที่49 บาทนะครับ เขื่อนป่าสักนะครับ กระถางนี้ก็เช่นกันนะครับ เขื่อนป่าสักนะครับ ขออยู่ที่49 บาทนะครับ ซากุระนะครับ49 บาทนะครับ ซากุระนะครับ49 บาทนะครับ รัศมีเงินนะครับ รัศมีเงินนะครับ ขออยู่ที่150 บาทนะครับ รัศมีเงินนะครับ ขออยู่ที่150 บาทนะครับ เพชรศรีปทุมนะครับ เพชรศรีปทุมนะครับ ขออยู่ที่130 บาทนะครับ เพชรศรีปทุมนะครับ130 บาทนะครับ ซากุระนะครับ2ต้นนะครับ มีแสงพระธาตุนะครับ กับซากุระนะครับ กระถางนี้นะครับ ผมขออยู่ที่49 บาทนะครับ ซากุระนะครับ และแสงพระธาตุนะครับ ในกระถางเดียวกันนะครับ ขออยู่ที่49 บาทนะครับ แสงพระธาตุนะครับ แสงพระธาตุนะครับ ขออยู่ที่59 บาทนะครับ แสงพระธาตุนะครับ ขออยู่ที่59 บาทนะครับ ผาซ่อนแก้วนะครับ ขออยู่ที่70 บาทนะครับ ผาซ่อนแก้วนะครับ ขออยู่ที่70 บาทนะครับ มังกรทองนะครับ กระถางนี้นะครับ มีมนเทียนทอง อีกหนึ่งต้นนะครับเป็น คู่กันนะครับมังกรทองนะครับกับมนเทียนทองนะครับกระถางนี้นะครับ ผมขออยู่ที่79 บาทนะครับ79 บาทนะครับ องค์หญิงทอฝันนะครับ ขออยู่ที่40 บาทนะครับองค์หญิงทอฝันนะครับ40 บาทนะครับ นางรากสดนะครับ ต้นนี้นะครับ มีมณีล้อมเพชรอยู่ด้วยนะครับกระถางเดียวกันนะครับนางรากสดกับมณีล้อมเพชรนะครับขออยู่ที่59 บาทนะครับ59 บาทนะครับ หัวใจมังกรนะครับ หัวใจมังกรนะครับกระถางนี้ขออยู่ที่59 บาทนะครับหัวใจมังกรนะครับ59 บาทนะครับ หงเหมราชนะครับกระถางนี้นะครับหงเหมราชนะครับขออยู่ที่80 บาทนะครับ80 บาทนะครับ หงเหมราชนะครับขออยู่ที่80 บาทครับ กาบดาราพันนะครับ กาบดาราพันนะครับขออยู่ที่70 บาทนะครับกาบดาราพันนะครับ70 บาทครับ ทรัพย์เศรษฐีนะครับกระถางนี้มีชายชนติดมาด้วยนะครับผมขออยู่ที่49 บาทนะครับทรัพย์เศรษฐีนะครับ ทรัพย์เศรษฐีนะครับมีชายชน อยู่ด้วยนะครับกระถางนี้นะครับขออยู่ที่49 บาทนะครับ บางพลีนะครับ บางพลีนะครับขออยู่ที่49 บาทนะครับ บางพลีนะครับ49 บาทนะครับบางพลีนะครับ เทพพิทักษ์นะครับ ขออยู่ที่39 บาทนะครับเทพพิทักษ์นะครับขออยู่ที่39 บาทนะครับ ปราสาททองนะครับด่างนะครับปราสาททองนะครับด่างนะครับขออยู่ที่139 บาทนะครับ ปราสาททองด่างนะครับขออยู่ที่139 บาทนะครับ มังกรทองนะครับ ขออยู่ที่150 บาทนะครับ มังกรทองนะครับ ขออยู่ที่150 บาทนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ ชื่อว่าเมืองนครชุมนะครับ ขออยู่ที่150 บาทนะครับ กระถาง6 นิ้วนะครับ ทศกัณฐ์นะครับ กระถางนี้บวกกับบางพลีนะครับ ขออยู่ที่49 บาทนะครับ ทศกัณฐ์นะครับ กับบางพลีนะครับ กระถางเดียวกันนะครับ49 บาทนะครับ สีเลิกงามนะครับ สีเลิกงามกระถางนี้นะครับ ขออยู่ที่189 บาทนะครับ สีเลิกงามนะครับ189 บาทนะครับ เหลืองเงินทองนาคนะครับ49 บาทนะครับ เหลืองเงินทองนาคนะครับ49 บาทนะครับ เหล้าปีนะครับ เหล้าปีนะครับ39 บาทนะครับ เหล้าปีนะครับ39 บาทนะครับ บอนใบไผ่นะครับ บอนใบไผ่นะครับ ขออยู่ที่50 บาทนะครับ บอนใบไผ่นะครับ และกระถางสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เป็นหงเหมราชนะครับ150 บาทนะครับ หงเหมราชนะครับ ขออยู่ที่150 บาทนะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรมาที่เบอร์ 0869292597 นะครับ เบอร์นี้แอดไลน์ได้นะครับ มีค่าจัดส่งเหมาๆนะครับ 50 บาทนะครับ และมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ท่านใดที่กดติดตามช่องลูกชายหล่าบอนสีนะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยตลอดปี 2567 สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ